สวัสดีครับ อันนี้มาดูเป็ดนะครับ อันนี้เพิ่งย้ายเป็ดมาเมื่อวานนะครับ เมื่อวานไม่ได้ถ่ายไว้มันฝนตกนะ ซึ่งผมเอาเป็ดชุดที่ 2ผมมาปล่อยนะครับ ไอตัวใหญ่ๆที่เห็นนี่คือชุดแรกนะครับ ที่ผมเอามาปล่อยไว้10ตัวนะครับ แล้วก็ชุดหลังมาอีก20ตัวนะครับ เพิ่งฟักออกมาที่หลัง1เดือนนะครับ ไอตัวข้างหน้านี่ก็อายุประมาณ3เดือนแล้วนะครับ น่าจะเริ่มจะไข่แล้วแหละ ผมว่าใกล้ถึงเวลาแล้วแหละ เขาก็เริ่ม ท้องหย่อนแล้วนะครับ นี่ เริ่มร้องแปลกๆแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่รู้ว่า ตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะ ผมยังสังเกตไม่เป็นนะ แต่เขาบอกว่าอยู่ดูที่หางเขาหางเขาจะงอนๆนะครับ แต่ผมก็เห็นอยู่ประมาณตัวหนึ่งสองตัวนะ ที่หางเขาแบบ งอนะครับ ส่วนตัวเล็กข้างหลังนู่น เพิ่งมาเมื่อวานนะครับมีแต่โคลนเพราะว่าที่บ้าน ฝนตกเยอะนะครับ เขาก็จะเล่นโคลนกันก็ตัวสีดำไปเลยนะครับ แล้วก็เอามาปล่อยไว้มีอยู่2ตัวนะที่เมื่อวาน เขาเหยียบกันนะครับ เขาแบบเขาตกใจเขากลัวเงี้ยเราจับเขาขึ้นมานะครับ ก็เหยียบกันก็เจ็บขาไป2ตัวนะครับ แต่ก็ยังดีที่เขายังกระเพกกระเพกเดินได้อยู่นะ ก็เลย วางใจไว้ระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเดินเล่นอยู่ตามคอกแบบนี้นะครับ ปล่อยแบบโล่งๆแบบนี้เขาก็จะไปกัดหญ้านะครับ กัดยอดพวกนี้กินนะครับ ก็ถือว่า ดีเลยนะครับเขาเดินไอตัวนี้ที่มาปล่อยก่อนเนี่ย1เดือนเนี่ยโตเร็วมากนะครับ ดูขนเขาสีเขาสวยมากนะครับ ขาวนะครับ ว่าผมก็ล้อมนะครับ ล้อมสแลนรอบๆแบบเนี้ย ให้เขาเดินนะครับ เดินเล่นเดินอะไรเขาก็จะ หากินตาม นี่แหละครับ แต่เราก็ให้อาหารนะไม่ใช่ว่าไม่ให้นะคือเขามากินเศษหญ้าเศษอะไรเนี่ยนะครับ ยอดอ่อนๆเนี่ยแล้วเขาก็จะมาเล่นน้ำตอนเนี้ยตอนเที่ยงนะครับร้อนๆแบบเนี้ยผมก็ทำขุดบ่อนะครับ ขุดบ่อไว้ ประมาณนี้เลยนะครับ เขาจะลงไปเล่นกัน แรกๆน้ำมันก็ไม่อยู่เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะผมก็ขุดๆไปแล้วก็เติมน้ำบ่อยๆนะเติมไปเรื่อยๆเขาก็มาเล่นมันก็จะเป็น แรกๆก็มีแต่ทรายนะครับแต่หลังๆมาเขาก็จะ เหยียบเหยียบเหยียบแล้วก็มาเล่นโคลนนะครับ โคลนมันก็จะเยอะแล้วก็มันก็จะไปเคลือบผิวนะครับน้ำก็ไม่ค่อยซึมแล้วแหละตอนนี้นะครับก็เริ่มอยู่ตัวแล้วแหละ แรกๆนี่มันก็ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะครับ เขาก็จะมาแซะแซะขอบนะครับ กัดขัดขอบแล้วก็เดิน หาไส้เดือนกันนะครับนี่เห็นไหมฝั่งนี้ก็โดน ไส้เดือนเยอะนะครับ แล้วก็หากินตามนี้แหละครับเวลาฝนตกนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะขึ้นไปกินน้ำพวกเนี้ยผมก็เอาน้ำใส่กระมังพวกเนี้ย นะครับ แต่ส่วนมากเขาจะกินแต่แถวนี้แหละ แล้วก็จะเดินไปกินอาหารฝั่งโน้นนะครับ ผมให้รังอาหารในฝั่งโน้นนะครับ กินเสร็จแล้วเขาก็จะเดินวิ่งวิ่งวิ่ง ไปอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ เย็นสบายนะครับ ใต้ต้นลำไยนะครับ ผมก็จะแบ่งโซนให้เขาอยู่นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ของไก่นะ เป็ดเข้าไม่ได้นะ ผมทำทางเข้าเนี่ย ไก่เข้าได้อย่างเดียวนะครับ เขาจะไปไข่ข้างใน ผมก็ รอเก็บไข่มาฟักอย่างเดียวนะครับ นี่ตัวนี้ตัวเจ็บอยู่ตัวนี้นะครับ ดู แต่ก็ยังกระเพกได้อยู่แต่ไม่อยากเข้าไปจับเขานะครับ กลัวเขาจะเจ็บกว่าเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ถ้ามันไข่แล้วผมจะถ่ายวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ให้ดู ตัว3 เดือนไปก่อนนะครับ นี่ เป็ดอี้เหลียงอายุ3 เดือนนะครับ ฝั่งนี้2 เดือนนะครับ เดี๋ยวรอเขาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มขาวนะ เพราะว่าเขาจะเล่นน้ำกันนะครับ ฝั่งนี้ก็ เตรียมตัวนะครับ ฟักไข่ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำรังไข่เขายังไง จะให้เขาไข่แบบเรี่ยราดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับ กำลังสังเกตพฤติกรรมเขาก่อน ครับ แต่เขาร้องดังนะครับ เป็ดอี้เหลียงนี่ร้องดังมากนะครับ บกเวกโวยวาย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ขอตัว ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ